หมวกกันน็อกปลิวไปใบหนึ่ง
ทั้งลูกครับผมเก็บไม่ได้รถมันชนแตกเลย
เนี่ยถ้าพี่ส่งมามันจะดีมากเลยค่าส่ง50 บาท แต่พาพี่น้อยไงเข้าใจป่ะพี่มาเองแล้วมันไม่คุ้มอ่ะ โหเพชรบูรณ์ขี่มอไซค์มานะครับสามแม่ลูกกับน้องแมวอีกหนึ่งตัว ยังไม่เจอพาพี่ขายได้สักองค์เลย
อ๋อ
โอ้โห เมื่อกี่วันนี้อะไร ประจวบนั่งรถไฟมาโอ้โหนั่นขายไม่ได้เลยมีพระมา5-6 องค์มั้ง
เอาไปส่งห้องไหนนะ
ย่อยจัด
ไม่ถึง
ไปไอ้เนี่ยสายพานขายที่ไหนนะหนองแคเขาสระบุรีอ่ะ
สายพานขาดด้วย
ครับผม
ที่ไหนสระบุรี
หินกอง
ครับผมตรงหินกองใช่ป่ะหนองอะไรอ่ะเขาเรียกเดี๋ยวผมก็ถ่ายรูปว่าผมก็โอ้โหแบบ
อันนี้ของปู่นะคะมันคอได้นะ
สุดแล้วอ่ะ แต่มันเป็นอย่างของปู่
ครับครับ
กับอะไรไม่รู้เขาเนี่ยกลมๆครับผม
สุดยอด
ผมได้รถแล้วไง
เพชรบูรณ์นี่กี่กิโลเนี่ยพี่
ผมปักหมุดมาก็โอ้โหมาถึงนี่
จากนั่นถึงกรุงเทพ 400
สี่แล้วว่ะ
โอ้จากกรุงเทพมานี่กี่ร้อยกว่าเกือบ600 โลมอไซค์เนี่ยนะมอไซค์อะไรเนี่ยพี่
ใช่ ใช่
สกูปปี้เนี่ยคันนี้ครับผม
สกูปี้ค่ะ
สกูปปี้
ใช่ครับ
คือเอาตรงๆเลยพี่เนี่ยพาพี่ขายไม่ได้สักองค์
อ๋อ
นี่ไงดูในตัวผมว่า เติมมา
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิพี่
อ่ะไม่ใกล้
นี่ครับผม
โอ้โหนี่เก็บตั๋วน้ำมันให้ผมดูเลยใช่ไหม
<laughs> เติมน้ำมัน
70 บาท130 260โอ้โห400 กว่า
เมื่อคืนนอนที่พี
แล้วผมขอ
อุ้ย
ทีแคมป์
เขาเรียกว่าขอน้ำมันไอ้ขอในปั๊มน้ำมันขอน้ำเขากินก็ ไม่ได้นะบางที่เขาก็ให้
เท่าไหร่อะ
จาน690อะไรอะ
ของผมเองคุณพี่ย้ายใจให้หน่อย
โอ้
โอ้โห
มาเลย
ทีหลังนะพี่
เติมส่ง
ผมก็จะแนะนำตลอดถ้ามันไกลอะส่งมาอย่างน้อยผมช่วยเหมาให้พี่ได้1,000
ครับผม
1,000 กว่าบาทก็ยังดี พี่ขี่มาขนาดเนี้ยมันแล้วพระมันขายไม่ได้เลยอะเนี่ยคือพระที่มันเป็นพระย่อยที่แบบ ย่อยแบบมันไม่มีใครเขาซื้อกันนะพี่มันเป็นพระย่อยที่ขายไม่ได้อะ
เติมปั๊มแรกคือที่น้ำชุน
น้ำชุน
ลมสักน้ำชุนครับผม
น้ำชุดลมศักดิ์
น้ำชุนลมสัก
โอ้โห
ที่ตั้งแต่ตัดออกมาเลยครับผมแล้วก็ลากยาวเลย แล้วผมเห็นตัวจริงโอ้โห อยู่ที่ไหนผมสุดจริงอ่ะผม
เนี่ยแล้วเขาก็มีหลักฐานเป็นตั๋วรถไฟให้ผมดูผมก็โหสงสารเขามากแม่เขาก็หวังว่าจะได้เงินเยอะ
บ้า ครับผม
แม่เขาตั้งความหวังแล้วก็ให้ลูกมา
ครับ
คือแม่เขาน่าจะ70-80แล้วเพราะลูกสาวน่าจะ50 กว่าแล้วที่มาเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ย
อืม
ใช่พี่แต่คือผมไม่ได้เปิดรับช่วยคน
โอ้
ผมก็แค่ช่วยเช่าชาวบ้านแค่นั้นเองครับ
ครับผม
แต่คือที่มามันเป็นเหตุสุดวิสัยเราก็เลยต้องช่วย
ครับผม
แล้วของพี่ <laughs> แล้วตามหาตังไปขายของสงกรานต์
ครับผมขายของกลางคือขายยาวแล้วก็ผมจะลงขาย
อันนี้มันได้แค่เก่าครับมันขายไม่ได้
แล้วก็จะลงมาขายต่อขายแค่ตรงที่บ้านลมศักดิ์เสร็จแล้วก็จะลงมาขายที่กรุงเทพต่อขายปลาหมึกย่างเนี่ย
อ๋อ จะลงมาขายกรุงเทพค่ะ ใช่ อยากได้ทุนตอนช่วงสงกรานต์อ่ะ
ผมยังได้ทุนผมได้รถแล้วไงคนช่วยรถผมแล้ว
โอ้โหแล้วทุนพี่แล้วพาพี่เอาง่ายหมดนี่1,000ยังไม่มีราคาเลย
อ๋อ
แล้ว
นี่
พี่จะทุนยังไงวะเนี่ย
นี่
มาดู
นี่
เผื่อมันมีทีเด็ด
เอาลืมกับตัวนะ หมดแล้วเกลี้ยงเลยครับ
เกลี้ยงเลยใช่ไหม
ครับผม
นี่พระแท้ทั้งนั้นเลยนะพี่จะเป็นพระใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้ขายได้ประมาณ700 ถึง 800
เนี่ยผมไปให้ที่บ้านเลี่ยมมาตรงบ้านติ้วอ่ะเขาเรียกแบบยังไงก็ไม่รู้
เนี่ยมีสององค์อ่ะเนี่ยได้พันกว่าบาทแล้วอ่ะ
เรียนไม่เก่ง
เขาเรียกไม่เก่งเขาเรียกแบบเตะองค์ยังแตกผมเลยปลดออกไปแล้วครับผม สีขาวแตก
เนี่ยถ้าปูโต๊ะแท้พี่ก็ได้ตังค์นะเดี๋ยวส่องก่อน
ผมโต๊ะผมไปทุบออก
เดี๋ยวขอดูก่อนนะจะดูหน้าตาเปล่าไม่น่าจะแท้ พระไม่แท้พี่พระเก๊
ดีไหมครับ
พระเยอะ ดูก่อน
แล้วก็เนี่ยอันนี้พวกนี้ผมก็ไปให้ไปเช่ามาจากในเว็บอะไรนะ เดี๋ยวเขาแฉ่งอะไรอ่ะที่เป็นสามเหลี่ยมครับผมเช่ามาด้วย แล้วก็ อันนี้ก็ไปเอามาจากในเพจเขา
อันนี้ขายได้ไม่กี่ร้อยพี่อันนี้เพราะสุดอันนี้แท้แต่สภาพนี้คือไม่กี่ร้อยเลยสวยๆขายได้พันกว่าบาท
ครับผม
ใช่ ยังดียังมีพอพระขายได้มั้ง
ไปเช่าไอเคพระเคเก้าครับผม อะไรอ่ะ
อย่างเงี้ยเก๊
ครับผมนี่ก็เช่าเพจเขา
อันนี้ของปู่องค์
รับเสด็จเนี่ยขายได้มา400 400-500
ไหนอะที่ของปู่
หมดแล้วเหรอพี่
ที่เก่าๆอืม
ครับผมใช่ครับ
ที่เหลือขายไม่ได้เลยพี่
ที่เอาเมื่อของปู่อะองค์เก่าๆอะองค์ไหนอะ
ไม่รู้อยู่
นะ
พระของปู่องค์เก่าๆ
เอาพระปิดตาเอานี่เหรอพวกนี้เลยครับผม
อันไหน อันนี้ไม่ได้ครับ
พระปิดตากับพวกนี้เนี่ยครับผมเนี่ย
อันนี้เป็นพระมันเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคา
อ๋อ
ใช่มันเป็นวัดธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคา
ครับผม ครับผม
ใช่ครับ คือตรงเนี้ยในพวงเนี้ยมีอยู่ 4-5 องค์มั้งผมซื้อได้อยู่ราวๆราคาซื้อความเป็นจริงนะคือ 2,000 นะครับที่แค่ 4-5 องค์นะ
ผมยืมตังค์เอามา2,500 บอกจะ
ไม่ ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับผมพี่
แล้วตรงเนี้ยคือมันไม่มีราคา
ครับผม
เอางี้ถ้าพี่จะไปทำทุนนะครับเดี๋ยวผมช่วยพี่ตีเหมาไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมให้ราคาให้พี่ไปแล้วกันถือว่าช่วยที่ว่าพี่มามุ่งมานะมาหาผมก็โอเคขอบคุณมากพี่แต่ว่าผม
อ๋อ
เอาเงี้ยหมดเนี้ยเอาจริงๆนะถ้าซื้อเต็มที่ได้อยู่แค่ประมาณ 3,000 เพราะป้าขายได้แค่ประมาณ
ครับผม
2,000
นะครับอ๋อ
ผมให้พี่ 6,000
นะครับ
พี่จะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ผมให้ช่วยกลับบ้าน
อ๋อ เหรอ
ผมไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ ผมช่วยซื้อ 6,000 แล้วกันพี่จะขายไม่ขายแล้วแต่พี่เดี๋ยวผมให้ค่าน้ำมันต่างหาก500เนี่ยมันมีขายได้แค่
อ๋อ
หางหมากเนี่ยแต่มันไม่สวยไง2องค์นี้ก็ได้ประมาณ1,000 1,000 กับ 1,200 อะนะครับแล้วก็พอสุดอันนี้มันขายถ้าสวยๆขายได้1,000 กว่าบาทสภาพนี้น่าจะไม่เกิน500ไปไหนแล้ววะ เนี่ยแล้วก็รับเสด็จประมาณ400เนี่ย ขายได้ประมาณ400 500ไม่เกินเนี้ยอ่ะเนี่ยประมาณ 2,000 ที่เหลือขายไม่ได้เลยเพราะสุดเก๊
แล้วก็
นี่เก๊ ที่เหลือก็เป็นพระแท้พี่สมเด็จเก๊
อืม
ที่เหลือเป็นพระใหม่แล้วก็ปุโตะเนี่ยเก๊ เนี่ยอันนี้เหรียญนี้เก๊นะครับ ในนี้แต่ข้างนอกเนี่ยไม่มีราคาสักองค์เลย
อืม
ย่อยจัด
อืม
คือมันซื้อได้แค่ 2,000 นั่นแหละแต่อีก 4,000 นะช่วย หรือจะขายแค่ 2,000 ที่คัดออก ไอ้ 4,000 คือผมช่วยค่าน้ำมัน ไม่ใช่ดิ 6,500 ดิอีก500ก็ช่วยค่าน้ำมันเข้าไปอีกพระมันขายไม่ได้เลยอ่ะ มันย่อยแบบ เอาไงพี่ตัดสินใจเลย
ถ้า 6,500ไปจ่ายเขา2,500นะ ผมยืมค่ารถเข้ามาไงแล้วก็พ่วงข้าง อยู่ในอู่ตอนนี้ครับผม
พ่วงข้าง
พ่วงข้างแต่ผมเอาคันสกูปปี้เนี้ยไปต่อพ่วงทำขายครับผม
แต่พระพี่ไม่มีราคาไงผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงผมเอาจริงๆนะวันผมนั่งช่วยซื้อพระย่อยพระเกที่ช่วยเหมาชาวบ้านเยอะมากแต่ผมซื้อในราคาความเป็นจริงแต่อย่างเงี้ยอย่างนี้มันเป็นเคสสุดวิสัยผมก็
ครับผม ครับผม ครับผม
อยู่ที่ว่าผมจะช่วยเท่าไหร่แค่นั้นผมก็ให้เพิ่มเข้าไปเฉยๆเอามาผมให้พี่ 6,500 คือผมขายหมดนี้เก่งๆ 3,000 ก็เก่งแล้ว
ครับผม
ผมก็เหมือนผมให้พี่อีก 3,500อันนี้พูดในหลักความเป็นจริงนะอยู่ที่พี่จะเอาหรือเปล่าแค่นั้นเพราะว่า ผมช่วยเยอะมากไม่ได้เพราะผมก็เงินหมุนเหมือนกัน
ครับผมเข้าใจครับ
ผมก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนี่แหละ แต่อันไหนถ้าผมสมควรช่วยผมก็ช่วยบางคนเข้ามา ผมก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าบางคนมาเพื่อตั้งใจมาหลอกเราเรารู้ครับ
ครับผม อืมทำไม
อยู่ที่พี่ อยากเอาไหนกลับหยิบได้ หยิบฟรีหยิบเอาเลยให้เท่าเดิม ช่วยเฉยๆ
อืม ได้อืม ได้ได้ครับผม
โอเคเอาอะไรกลับไหม
เอาผมขอนี้ได้ไหมครับผม
อันไหน ได้ครับ เดี๋ยวผมแกะให้
อันนี้ของอะไรวัดอะไรนะวัดลำกระดาน
เอาเลยพี่เดี๋ยวแกะให้
เดี๋ยวผมเกรงใจพี่ว่าไม่รู้จะเลือกองค์ไหนหรอก
ใช่ผมก็จริงๆอ่ะมันพวกนี้มันเป็นพาย่อยเนี่ยตรงเนี้ยแต่ยิ่งดีนะมันจะมีแท้มาพี่ถ้าไม่มีแท้มาเลยผมก็โห มามอไซค์อัด3ด้วยแล้วไม่ให้ลูกอยู่บ้านพี่ลูกมาด้วย
ครับผม ไม่ห่วงเขาครับผม
เป็นห่วงค่ะ
อ๋อ
ครับผม
อยู่แค่3คนใช่ไหม
ไม่อยู่สามคนมีตายายอยู่ด้วยแต่
เอาเลย ไม่อยู่กับตายายลำบากตากแดดดำแดดแม่งโคตรร้อนเลย อยากได้อะไรอีกไหม
เอาคุยเขาไหม
สวัสดีครับเอาพระปล่อยป่ะครับ
อะไรนะ
เอาคุยเขาไหม
นั่งรอสักครู่นะครับ
อันนี้ นะผม
อยากได้องค์ไหนครับ
อะไรนะ อะไรนะ
หรือว่าตะกรุดปู
ตะกรุด
ตะกรุดปูก่อนไหมล่ะ
จะขอตะกรุดได้ไหมพี่โอ๊ตตะกรุดกับไอ้เนี่ย
ได้ครับ อะไร
เต่า
เต่าอะไร
หลวงปู่แสนนะครับผม
ได้ครับเดี๋ยวแก้ให้ครับ
ครับผมขอบคุณเลย หมดแล้ว เทอาจารย์แล้วแหละ
คือพาพี่มันไม่มีราคาผมแค่ช่วยซื้อเฉย
ครับผม
หัวบิดซะด้วย เอาอะไรอีกเต่านี่นะ
เต่าเต่าครับเอ้ยไม่ใช่เต่า เต่าเต่า
ตัวไหนนี่
ใช่ใช่ผมใช่ครับผมใช่แล้วครับ ใช่แล้ว อย่างแล้ว ตอนแรกผมจะขอพี่โอ๊ตอีกสักหน่อยนะ
ผมให้พี่แล้วนะเนี่ยจริงพาพี่ขายไหม
ครับผม
<laughs> ผมถึงบอกว่าพี่เอาอะไรกลับพี่เอากลับเลยผมช่วยแล้วมันไม่รู้จะซื้ออะไร
หมดแล้วเนาะ
โอเคเนาะ
ครับผม
แล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ครับผม
แล้วค่ะขอบคุณ
มากครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับครับผม
ฝากไปด้วยครับขออนุญาตครับ
เอาเลยครับมาพี่ชาติ มานี่ครับ ผมจะบอกว่าถ้าสมมติใครบ้านอยู่ไกลนะครับส่งรูปมาให้ผมดูก่อนแล้วผมจะแนะนำถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยผมก็จะให้ส่งมาทางพัสดุนะครับถ้าอยากจะขายจริงๆแต่ถ้ากรณีดูแล้วได้เสียหลักแสนเนี่ยผมไปถึงประตูบ้านเพราะเดี๋ยวอีก2วันเนี่ยผมก็ไปชัยภูมิกับขอนแก่นก็
อืม
โอ้
ขับไปเองเนี่ยพรุ่งนี้ผมออกเดินทางแล้ว
โอ้โห
อืม
ก็คือ
ไม่รู้ก่อน
หลังชัยภูมิล้านหนึ่ง
เนาะ ครับผม
หลังขอนแก่นเป็นพระอาจารย์จะเอาตังไปทำโบสถ์ 450,000 ผมก็ต้องวิ่งไปดูเอง
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเคสเงี้ยผมจะไม่อยากให้มาแนะนำจะส่งมันได้ตังค์เหมือนกันไม่ต้องเสียตังค์
อืม
อะไรเสียค่าส่ง50 บาท100ได้ตังค์เหมือนกันด้วย
ถ้ารู้ว่าจะไปชัยภูมิค่ะ
ถ้ารู้ว่าไปชัยภูมิมันผ่านอยู่แล้วครับผม
ก็ถึงบอกไงต้องคุยกันก่อนพี่
ใช่
มันผ่านทางขึ้นน้ำหนาวผ่านทางขึ้นบ้าน
แต่ถ้า มันพี่มันไกลเกินแล้วพี่เป็นมอไซค์ไง
ครับผม
มันลำบากมันร้อน เนาะ
โอ้
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ผมไป
ใช่
ธนาคารออมสินเลขบัญชี
หนูช่วย
นี่ครับก็จะ
ครับ
ออมสินจ้ะ
เป็นประมาณนี้ครับ
เลขบัญชี
02
ย่อยจริงจะมีขายอยู่ไม่ใช่กี่องค์
03
03
997
ย่อยมากเลยนะดู
63 885
เนี่ยอย่างนี้เก๊ เก๊
ใช้ระบนจ้ะ
นี่ก็เก๊พอทบ
เท่าไหร่นะอาจารย์
เดี๋ยวผมไม่ได้แฟนไก่ก็ไม่รู้เนาะ
6,500
ผมไม่ได้แฟนไก่
ละเอียดจัดแล้วประมาณนี้
พี่เขาช่วยครับผม
วน
จะปล่อยพระ ติดต่อมาได้พี่แต่ว่า
ช่วยทุกเคสก็ไม่ว่า
แนะนำนะครับ คุยกันคร่าวๆก่อนถ้าผมบอกให้ส่งก็ส่งไม่ต้องร้านมาคือได้ตังค์แน่นอนไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพหรืออะไรนะครับไปแล้วครับ